การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้คาดสอรส.เสนอต่ออายุพรบความมั่นคงอีก 60 วัน หลังการข่าวพบมือที่ 3 จ้องป่วนการชุมนุม ด้านรัฐมนตรีคมนาคมวัน เศรษฐกิจชะลอตัว รัฐบาลรักษาการจัดทำงบประมาณปี 2558 ไม่ได้ นักลงทุนขาดความเชื่อมั่น ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เข้าพบผู้บัญชาการทหารสูงสุด 2 ต่อ 2 เพื่อหาทางออกประเทศ บ่ายวันนี้เทศบาลเมืองลาดสวายจะนำรถแบ็คโฮขุดขยะที่ลุกไหม้ขึ้นมาเพื่อระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องคาดใช้เวลาในการพลิกขยะกลับคืนขึ้นมาเพื่อดับไฟประมาณ 3 วัน พร้อมสั่งเฝ้าระวังพื้นที่โดยรอบตลอด 24 ชั่วโมงหวั่นเพลิงประทุ หนุ่มเมาแล้วขับซิ่งกระบะชนรถยนต์โดยสารขณะเลี้ยวรับคนที่ท่ารถตลาดเทศบาลนครแม่สอดผู้โดยสารทั้งเด็กและผู้ใหญ่กระเด็นออกนอกรถบาดเจ็บกว่า 10 คนอาการสาหัส 4 คนกู้ภัยกำลังช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถ ล่าสุดนะคะมีรายงานมาว่าขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคาร 5 ชั้นปลูกติดกัน 10 คูหาภายในซอยประชาสงเคราะห์ 6 ต้นเพลิงเกิดจากชั้น 3 ซึ่งล่าสุดควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัดแล้ว